แล้วค่ะผักบุ้งก็สุกปลาก็สุกแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานอร่อยมากๆค่ะรสชาติก็เป็นรสชาติเราก็ได้นะคะให้ออกให้ออกเปรี้ยวหวานเค็มนิดนึงค่ะเค็มเค็มเกลือนะคะหรือเราใส่รสดีก็ได้นะคะ แกงส้มนะคะห้ามไปใส่ซอสนะคะ ห้ามไปใส่ซอสแม็กกี้ซอสปรุงรสนะคะรสชาติจะไม่อร่อยค่ะแกงส้มปักใต้นะคะให้ใส่เกลือรสดีค่ะ เพราะว่าเราใส่กะปิลงไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยนะคะพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ครัวคุณทรายค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้จะมาทำกับข้าวเมนูปักใต้นะคะบ้านๆง่ายๆมาฝากค่ะวันนี้เรามาทำแกงส้มปลาแดงค่ะใส่ผักบุ้งต้นใหญ่นะคะวัตถุดิบแล้วก็มีปลาแดงค่ะปลาแดงสี่ตัวนะคะเราไว้ขอดเกล็ดนะคะแล้วก็เอาไส้เอาพุงอะไรออกเรียบร้อยนะคะล้างให้สะอาดค่ะแล้วก็มีผักบุ้งต้นใหญ่นะคะเราใช้ผักบุ้งต้นใหญ่ทำค่ะมีเคยปลาค่ะกะปินะคะแล้วก็มีมะขามเปียกค่ะ ส่วนพริกแกงเราจะตำเองนะคะเราใช้พริกแห้งพริกแห้งนะคะเดี๋ยวเราจะพริกแห้งไปแช่น้ำค่ะให้นิ่มแล้วเราจะมาตำค่ะมีหอมแดงค่ะมีกระเทียมค่ะเกลือนะคะขมิ้นค่ะอันนี้ขาดไม่ได้ค่ะขมิ้นนะคะแล้วก็มีน้ำตาลทรายค่ะเดี๋ยวเราไปดูการตำพริกแกงส้มใต้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตำพริกแกงส้มใต้กันนะคะเราจะใส่เกลือลงไปค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วเราจะใส่ขมิ้นนะคะหรือขี้มิ้นภาษาใต้นะคะ ขมิ้นสองแง่งเล็กก็พอนะคะ เราตำพริกแกงไม่เยอะนะคะเราเราแกงหม้อเล็กๆค่ะ ค่ะแล้วก็เราจะใส่พริกพริกแห้งที่เราแช่น้ำลงไปค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่นะคะ แล้วก็ใส่หอมแดงนะคะ หอมแดงหกหัวค่ะ กระเทียมสามกลีบนะคะ เดี๋ยวเราจะตำส่วนผสมนะคะให้ละเอียดเข้ากันค่ะ เราจะตำส่วนผสมนะคะให้ละเอียดเข้ากันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่กะปินะคะ วันนี้พัทยาฝนตกค่ะได้ยินเสียงฝนตกดังเลย เราจะใส่กะปิลงไปเลยนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตำส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พริกแกงค่ะเราตำเองจะอร่อยกว่านะคะ เผ็ดแล้วก็เครื่องถึงค่ะ อร่อยรสชาติเข้มข้นค่ะ ทำไม่ยากนะคะแกงส้มนะคะของไม่เยอะค่ะ แกงส้มใต้นะคะเราจะไม่ใส่กระชายนะคะเราจะใส่ขมิ้นค่ะขมิ้นตะไคร้ก็ไม่ใส่ค่ะ ค่ะเราตำพริกแกงละเอียดแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะพริกแกงส้มใต้นะคะ หอมนะคะตำเองหอมมากนะคะ ค่ะโอเคค่ะ พริกแกงส้มใต้ค่ะเสร็จแล้วค่ะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตาน่าทานนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเราจะมาแกงส้มกันนะคะ ตั้งหม้อนะคะใส่น้ำค่ะเราจะเอามะขามเปียกนะคะ ข้อหนึ่งนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดค่ะเราจะมาทำการละลายนะคะละลายเอากากทิ้งนะคะค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะเราจะดูมะขามเปียกนะคะ เดี๋ยวเราจะละลายมะขามเปียกก่อนค่ะ แกงส้มนะคะต้องให้ออกรสชาติเปรี้ยวนะคะเปรี้ยวนำเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ ถ้าไม่เปรี้ยวไม่อร่อยค่ะ วันนี้เราใช้มะขามเปียกนะคะมะขามสดไม่มีค่ะ เคยปลากับมะขามเปียกนะคะเรามาละลายนะคะกรองเอาเอากากทิ้งแล้วนะคะ นี่ส่วนน้ำมันนะคะเดี๋ยวเราจะเอาพริกแกงเผ็ด พริกแกงส้มนะคะขอโทษนะพริกแกงส้มลงไปเลยค่ะ พริกแกงส้มที่เราตำเองนะคะ ตำเองจะหอมค่ะ กะปิเราเราตำใส่ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องมาชิมรสชาตินะคะ เราเอาไอ้จะมาละลายพริกแกงค่ะให้มันละลายเข้ากับน้ำค่ะ เดือดแล้วค่ะเราจะเอาเนื้อปลานะคะใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวเราให้เดือดนะคะอย่าเพิ่งไปคนนะคะรอให้เดือดก่อนค่ะ แกงส้มปลาแดงนะคะเดือดแล้วค่ะเรายังไม่ได้ใส่ผักนะคะเดี๋ยวรอให้รอปลาสุกนะคะถึงจะใส่ผักค่ะแล้วก็ชิมรสชาติก่อนนะคะเดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะ สีสันสวยจังเลยค่ะแกงส้ม เราจะขอใส่น้ำตาลอีก ครึ่งช้อนชานะคะ ต้องให้ออกรสชาติเข้มข้นนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะใส่ผักบุ้งลงไปค่ะ ให้ออกเข้มข้นเลยค่ะ ขอชิมหน่อยค่ะ โอเคอร่อยแล้วค่ะ เราจะใส่ผักบุ้งลงไปเลยค่ะ นี่ใส่ไปเลยเดี๋ยวก็ยุบค่ะใส่ไปเลยค่ะผักบุ้ง เราใช้ผักบุ้งต้นใหญ่นะคะไว้แกงส้ม ถ้าใช้ผักบุ้งจีนต้นเล็กๆมันจะเหี่ยวค่ะเหี่ยวแล้วก็ เหี่ยวไม่น่าทานค่ะ ค่ะแกงส้มนะคะหน้าตาน่าทานค่ะเสร็จแล้วนะคะสุกแล้วค่ะผักบุ้งก็สุกปลาก็สุกแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานอร่อยมากๆค่ะรสชาติก็เป็นรสชาติเราก็ได้นะคะให้ออกให้ออกเปรี้ยวหวานเค็มนิดนึงค่ะเค็มเค็มเกลือนะคะหรือเราใส่รสดีก็ได้นะคะ แกงส้มนะคะห้ามไปใส่ซอสนะคะ ห้ามไปใส่ซอสแม็กกี้ซอสปรุงรสนะคะรสชาติจะไม่อร่อยค่ะแกงส้มปักใต้นะคะให้ใส่เกลือรสดีค่ะ เพราะว่าเราใส่กะปิลงไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยนะคะพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ แกงส้มปลาแดงใส่ผักบุ้งนะคะเสร็จแล้วค่ะหน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะถ้ามีปลาเค็มนะคะกินกับแกงส้มนี่คู่กันเลยค่ะอร่อยมากๆค่ะค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามให้ด้วยนะคะเราจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ